อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเราควรเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ การให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บทันที ณ บริเวณเกิดเหตุ อาจเป็นการใช้ทักษะความรู้เฉพาะทาง หรือการตัดสินใจที่เหมาะสมกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ในการช่วยเหลือ อาจใช้เพียงอุปกรณ์เท่าที่จะหาได้ในขณะนั้น เพื่อประคับประคองอาการของผู้ป่วย จนกว่าจะได้รับการรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์ หรือถูกส่งต่อเพื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ดังคลิปวิดีโอเบื้องต้น ผู้ขับขี่จักรยานประสบอุบัติเหตุจนทำให้แขนซ้น เรามาดูวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันค่ะ 1. วางผ้าสามเหลี่ยมให้มุมยอดของสามเหลี่ยมอยู่ใต้ข้อศอกข้างที่เจ็บ ให้ใช้ผ้าด้านพบพาดไปที่ไหล่อีกข้างหนึ่ง 2. จับชายผ้าด้านล่างตลบกลับขึ้นข้างบน ให้ชายผ้าพาดไปที่ไหล่ข้างเดียวกับแขนข้างที่เจ็บ 3. ผูกชายทั้งสองให้ปมอยู่ตรงร่องเหนือกระดูกไหปลาร้า 4. เก็บมุมสามเหลี่ยมโดยใช้เข็มกลัดติดให้เรียบร้อย